ตัวเด็กองเร็ว
changhai Channel สวัสดีครับ ช่วงพักเที่ยงกันครับ ตอนนี้ เวลาประมาณ เที่ยงกว่าๆจะบ่ายโมงโดยประมาณครับไม่ได้ดูเวลาครับ ตอนนี้ที่เขาวินลับจังหวัดพังงาครับอากาศร้อนครับ เอาช้างลงไปเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมา
ตัวเขี้ยวอยู่
แล้วก็ทานข้าวกันเสร็จครับวิถีชีวิตของพวกเราครับ
เนี่ย เดี๋ยวก็บอกแต่ร้อยอยู่เองนะ ไม่ใช่รู้มันจ้องตัว
ตอนนี้ก็ต้มน้ำ
เอานกที่โก้มา
จะ กินกาแฟกันครับ
หัวที่แดง อ่ามันตัวนี้นกเลี้ยวป้า เจ้าเจ้าใบไม้ จ้องตัว
เกี่ยวกับ
ที่กาพูหัวแดง
อย่างหนึ่งนะ ต่อได้
เกี่ยวกับพูดผ่าเยี่ยม
ช้างก็ ผักป้อนกินอยู่ผักล้อมอยู่ในป่าครับเห็นไหมครับ
เราไม่ลงเหมือน
กว่าจะทำงานก็โน่นนะครับบ่ายสองครึ่ง บ่ายสามครับ ให้
คุณก็ เราอุ้มกันนี้
ให้ร้อนให้แดดร่มสักนิดนึงครับ แล้วก็ทำงานกันต่อครับ
ยกตั้มมาเลย
ครับต่อรางมาแล้ว บายมาริโอ โอ้ยบายตัวบายใจ น้ำมันแห้งแล้วครับ ให้หายเหนื่อยให้ผ่อนคลาย
ความ ลายเรียมัน
ลาเมโอก็กินหญ้ากินต้นกล้วยอยู่ด้านหลังครับ
ตัวโคนอยู่นั่งเลย หมูย่างไหม นั่นตักมาเลยหมูย่าง ไม่โผล่มาได้อย่าเพื่อลุก
ไอ้เนยอ่ะ
นกนก
เนยอ่ะ
นี่นะวะด้านนั่งนี่นกเลี้ยงลูกนกนกไอ้ปืนต้องนั่งต้องตัว ตัวอะไร นกอุ๊บ เดี๋ยวอยู่บนตัวนึงเดี๋ยวกิน เยอะไม่กินเอ้ยมาเกี่ยวกว่า โอ้ย ไปโคนเลย
เดินไปได้เลยจัง จางทุ่นเลยมึง หัวกินข้าวกินข้าวเพิ่งเสร็จต้มมาเก่ากันต่อปล่อยจางกินหญ้าเดินทุ่นแล้ว
เดี๋ยวเลยฮะ อ่า
น้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้ว ต้มน้ำครับ ปลงไผ่ครับ
อย่าเดินยี่โอ้ยแล้วอ่ะอืม
นี่ครับกวานช้างครับเห็นไหมครับ อยู่ด้วยใจรักจริงๆครับ แต่ว่าคำว่าใจรักอ่ะอะไรก็มากีดกันลำบากครับ ก็ฐานข้าวประเทศก็ในด้านเครื่องจักรก็ จัดแจงกันต่อครับ แต่ว่าช้างคนเป็นสิ่งมีชีวิต ก็ต้องดู อากาศด้วยครับ
อืมก็เล่นเลย
ไม่ได้จาง ชีวิต ของทุกวันครับ ตี ตีหกหกโมงเช้าต้องตื่นมาช้างอยู่ไหนต้องไปนั่นครับเนี่ยครับ หุงข้าวมาหม้อนึงไม่มีแกงก็ซื้อแกงที่ตลาดเขาสักทุ่งสองทุ่งครับ แล้วก็มาหาช้างไม่ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงาน ก็ต้องมาครับ
อ่า
อีกบรรยากาศหนึ่งชีวิตของพวกเราครับ บรรยากาศยามเที่ยงยามพักผ่อนครับ ของวิถีชีวิตช้างภาคใต้ครับ changhai Channel ครับ สวัสดีครับ